และนี่คือความสุดปังอลังการของยีนา skin ใหม่ ในการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนปี 2025 นี้นะครับ บอกเลยว่า skin นี้มีครบทุกอย่างครับ ตั้งแต่แอนิเมชันล็อบบี้ท่าวาร์ปเอฟเฟกต์ skill และโมเดลที่สวยงาม โดยทั้งหมดนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 7 ใบแดงคูปองเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมผมบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็น main ยีนานะครับห้ามพลาดเด็ดขาดใช้ skin นี้แล้วมีกำลังใจเล่นใช้แล้วพลิ้วขึ้นอย่างแน่นอนครับผมแม้แต่ปลาฉลามก็กัดไม่เข้า โดยสำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงยีนา patch ปัจจุบันผมก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมจะไปลุย rank กับยีนาตรุษจีนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน ซึ่งตอนนี้สำหรับผู้ติดตามช่อง pjy gamer มีส่วนลดพิเศษ เมื่อคุณผู้ชมกดที่ลิงก์ใต้คลิปจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับให้คุณผู้ชมทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้เอาไว้ แล้วกดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อใช้โค้ดส่วนลด จากนั้นกรอก Open ID ที่ต้องการจะเติมนะฮะจากนั้นก็เลือกแพ็กเกจอย่างเช่นนาคอสสายฟ้าเป็นต้น จากนั้นเอาโค้ดที่ก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้วางตรงนี้แล้วกดยืนยันครับเราจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมประมาณ 3%แถมยังใช้ Richman Coin เพื่อลดเพิ่มได้อีกด้วยจาก 975 เหลือ 932 บาทเท่านั้น โค้ดมีจำกัดแค่ 100 คนแรกช้าอดหมดนะครับเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับยีนา skin ตรุษจีนที่สวยมากแล้วก็คุ้มสุดๆนะครับผมใครที่อยากจัด skin นี้อย่าลืมใช้บัตรลดกันด้วยนะเหลือเพียง 790 คูปองเท่านั้น ซึ่งราคานี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันล็อบบี้โมเดลตัวละครเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับท่าวาร์ปมีหมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้เรามาเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับแล้วก็ชนเลนกับฉีนะเมื่อสักครู่นี้เรากดดันไปครึ่งหลอดนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ฉีไปไหนนะเราจะพยายามบล็อก creep นะครับให้ creep ตีกันเองเขาเรียกการ freeze นะครับผมฉีจะเวลน้อยลงนะครับ หรือว่าเขา warp กลับบ้านไปเรื่อยๆไปเนี่ย นี่เขาหายไปเลยนะครับโอเคผมว่าเราเคลียร์ creep แล้วก็ไปหาอะไรทำกันดีกว่าฮะมาช่วยนาคอสเอา creep ตัวนี้ดีกว่าฮะนาคอสจะได้ฟาร์มเสร็จไวๆแล้วก็อาจจะไปเล่นฉีกันต่อ โอเคฮะ แต่ว่าเขาจะอยู่ให้เราเล่นหรือเปล่า อยู่ ครับเชื่อม creep มา skill 2แล้วลูดหนึ่งที่นาครอสจัดให้หน่อยแต่ว่าเขามีพุ่งออกไปครับน่าจะรอดครับตรงนี้เสียดายจริงๆถ้าเกิดว่าเราเวล4นี่แปลงร่างแล้วก็เตะนี่น่าจะตุยนะครับผม จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมี mage มาช่วยครับส่วนทีมเราเป็นป่าเฮ้ย นี่คือรูนกลางแม่น้ำโอ้ my god นะครับ รูนนี้ได้โล่นะครับผมมีโล่รอบตัวเราด้วยแล้วนาครอสเอาปะล่ะเพื่อนเรา flicker เล่นให้ได้นะนาครอสจัดไหมเพื่อน จัดมันทีเดียว สวยครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอาว่ารูนกลางแม่น้ำครับทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งนะฮะใครรู้ว่าเป็นเกมอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อย ผมอยากรู้ว่าคุณเป็น FC ผมจริงหรือเปล่านะ เก็บตอนนี้เราเก็บทางด้านของ mage มาได้นะฮะเดี๋ยวรายต่อไปจะเป็นฉีนะครับผมแต่ว่า ฉีเวล4เนี่ยน่ากลัวนะเฮ้ยมันต้องใส่แล้วว่านาคอสอยู่ใกล้ๆด้วย อุ้ยแต่ว่า ulti เรามาช้ามาก oh my god ulti มาแล้วเตะ มี flicker ด้วยนาคอสมาแล้วเพื่อนเรายืนแทงอยู่เราจะยืนไม่ไหวแล้วเพื่อนเฮียแลกไปฮะ ไปลุยกันต่อครับเมื่อกี้ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ulti cooldown ยังไม่เสร็จรีบเข้าไปหน่อยนะครับผม ฉีเวล4ก็แบบว่า trade lane โหดด้วยนะครับเหมือนเขาจะเป็น skin แนวแบบจีนๆเหมือนกันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ skin นี้ของฉีไม่ค่อยเล่นด้วยเลยเดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนดีกว่าครับจังหวะนี้เลงบอนนี่แล้วมีปลาฉลามโผล่มา <laughs> เลือด low พอดีครับผม
Baby got passion ambition 난 보란 듯이
เอ้ยอะไรเนี่ยดึงกูไหมเนี่ย เตะแม่มเลยแล้วกันนะจังหวะนี้แล้วมวยไปงัด carry ให้แล้วไถกลับมาผมจังหวะนี้สวยจัดๆครับดึงว่าคิมเซนเซ ผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าเป้าหมายแรกที่มาเนี่ยคือจะมาเก็บบอนนี่นะแต่ได้ปลาฉลามแล้วก็ไม่ได้แค่ปลาฉลามนะไปได้แก๊กกับไวโอเลตมา <laughs> แต่บอนนี่รอดนะครับโอเคฮะตอนนี้เรามาดัน wave บนกันนะครับผมตอนนี้ฉี่นี่คืออยู่เลนล่างยาวๆนะในขณะที่เราเนี่ยเริ่มพเนจรครับ โอเค ฟาร์มไปครับ อยากได้ตังค์จังเลยตอนนี้ยังไม่กลับบ้านกันแล้วกันครับขอแบบ creep อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ายีนาเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีความสามารถในการเด้งเลือดเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ต้องกลับบ้านแต่ผมจะ warp ให้ดูก่อนนะครับนี่ถ้า warp เป็นประมาณนี้นะครับสวยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะเอฟเฟกต์ต่างๆครับการเปลี่ยนร่างการเตะนะสวยงามมากๆนะครับใน rate ราคาประมาณ790แบบผมว่า skin นี้คุ้มสุดๆนะครับคือถ้าไม่ใช่ตรุษจีนเนี่ยผมว่า skin นี้อาจจะมีพันกว่า นะครับผมแต่พอเป็นตรุษจีนเนี่ยเหมือนดั้งเดิมเกมนี้มาจากคนจีนนะครับก็เลยพอเวลามี skin จีนๆเนี่ยก็จะพยายามลดราคาให้นะครับก็จะเป็นผลดีต่อ main ยีนานะครับได้ skin สวยๆในราคาย่อมเยาไม่แพงแบบนี้นั่นเองนะครับผมไปครับจังหวะนี้เราดันเลนล่างกันดีกว่านะครับเอาคืนป้อมฉีกันหน่อยนะฮะตรงนี้มีมันม่วงครับผมขออนุญาตนะฮะเตะหนึ่งทีครับหูโคตรแรง <laughs> แล้วก็การตีป้อมนะครับเราควรใช้ร่างอาวุธ2มือแบบนี้นะครับจะทำให้เราพังป้อมได้ไวกว่าแต่ถ้าเป็นอีกอาวุธหนึ่งนะครับมันจะตีแรงแต่มันจะติดที่1,000เฮ้ย มาเดินผ่านนี้ก็ต้องโดนรำหรือเปล่าครับน้องฉี ขออนุญาตเอาคืนเมื่อสักครู่นี้แล้วกันนะเมื่อต้นเกมนะครับเราเสียเหลี่ยมไปจริงๆก็ไม่ได้เสียเหลี่ยมหรอกเราประมาทเอง <laughs> เราเข้าโดยที่อันติมันยัง cooldown ไม่เสร็จนะครับผมจังหวะนี้เป็นร่างตีแรงนะแต่ว่าตีช้ามาก นะครับ ถ้าเกิดว่าตีป้อมเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นร่างตีเร็วนะพังป้อมไวมากและจังหวะนี้ครับยีนาเราเหลือเลือดแค่นี้ผมว่า regen เลือดโดยตี creep ป่าไม่น่าจะทันใจนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียของยีนาที่ต้องแบบ warp กลับบ้านบ่อยๆ เฮ้ยแต่ว่าก็ combo กับ skin นี้ไงพอ warp กลับบ้านบ่อยก็มีท่า warp สวยๆให้ดูนั่นเองนะฮะนี่ลอยฟ้ากลับบ้านตึงๆไปดิครับไปลุยกันต่อครับตอนนี้เลเวล12นะครับเข้าใกล้ late game มากขึ้นทุกทีและเกมนี้ผมเลือกมาเป็นตัดเลือดนะฮะเอาไว้ชนกับฉีนั่นเองนะครับเพราะว่าฉีเนี่ยเขาเป็นฮีโร่ที่ดูดเลือดเก่งนะครับถ้าไม่มีชิ้นนี้อาจจะสู้เขาในเลนไม่ได้ทำให้เราดัน wave ได้ไม่สูงนะครับผมและจังหวะนี้ผมโดนลุม2แต่ว่ามีโรมิงมาช่วยครับแล้วเตะไปครับผม ซัดเลยก็แล้วกันนะครับแล้วได้มาครับสำหรับฉีไปต่อกันที่แกล็กดีกว่าฟิกเกอร์ยัดกำหม่อมไป1ทีครับแล้วเตะกลับมาให้เพื่อนสอยเรียบร้อยครับเป็น onslaught ของเทวนาถและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราน่าจะได้ป้อมขวานะครับผมแต่ว่าความผิดพลาดน่าจะมีแล้วก็คือบิลโลมาเคลียร์ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามี wave มาอีกชุดหนึ่งนะครับยังไงก็ได้นะเทลยิงหน่อยได้ไหมเพื่อน โอเค เทลยิงป้อมให้ครับ สับหนึ่งทีเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าตรงกลางครับผมว่าถอยอะนะฮะเพราะว่าเขาเกิดมาเยอะแล้วนะครับระวังเดี้ยงนะเพื่อนถอยมานะ สำหรับยีนานะครับเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยเก่งในป้อมฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเก่งเป็นดักพุ่มนะครับหรือไม่ก็กลางแม่น้ำกลางป่าเขาอะไรเงี้ยที่แบบห่างๆไกลป้อมหน่อย จังหวะนี้ครับ ผมว่าดักพุ่มกันหน่อยดีกว่า นะฮะเผื่อว่ามีตัวบางๆนะครับ ฉี่ไม่บางนะเฮ้ย บอนนี่ แล้วบอนนี่มาจังหวะนี้ต้องโดนเราเล่นงานนะจ๊ะแล้วแก๊กดึงจังหวะที่เรากันซีซีพอดีครับ ulti เบี่ยงขวา ฮึบ ใจเย็นเพื่อน หรือจะเอาต่อ skill หนึ่งแล้ว cooldown เสร็จแล้วนะครับพร้อมลูด แล้วก็มีลูกแก้วด้วยนะยังไงเราก็ไม่ตายนะครับแต่เพื่อนที่มาซ้อนเราอาจจะตาย <laughs> เดี๋ยวมาช่วยเราก่อน มาช่วยหรือมาลัดก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้ไม่ได้ลัดนาคอสคนนี้นี่แบบ damage แรงจัดๆนะครับลัดเขาไม่ได้เลยไม่ได้ครั้งเดียวนะครับเกมนี้ไปลุยกันต่อครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับผมเลเวลจะ15แล้วนะหน้าที่ของ offlane หลักๆก็ทำ wave ไปเรื่อยๆนะครับดัน creep สูงๆแล้วค่อยไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองตอนนี้ครับ wave สูงแล้วมาเล่นได้มีใครอยากเล่นกับเราหรือเปล่าเราเตะให้จึ๊บปั๊บ ขอคืนหน่อยก็แล้วกันนะแล้วขอเล่นต่อไปที่ กูโดนจับขาไม่นะอุ๊ย แล้วมันไม่เป็น skill ลูดวะ <laughs> คือเมื่อกี้ผมกล่าวว่า skill ulti แล้วแบบจะลูดออกมานะครับพอ skill ulti ปุ๊บกดดูเป็นท่าชาร์จเฉยเลยนะครับแบบนี้ก็รอดยากสิครับผมดัน wave กันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ท่าชาร์จปั๊บเข้าให้ 3,400 นะครับ เป็นท่าที่เคลียร์ creep ได้โคตรโหดนะครับใช้กันบ้านนี่ดีมากๆเวลาแบบฝั่งตรงข้ามมากันเยอะแล้วเราแบบเป็นยีนาชาร์จอะเคลียร์ creep แทบจะหมดเลยนะครับทีเดียวแรงมาก นี่ครับ ปั๊บ 3,200 ฮะโคตรแรงทำ wave บนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ เหลือแค่ป้อมเดียวเราจะได้3ทางนะครับด้านบนนั่น ปั๊บ ผมว่าอย่างชอบ skill นี้จริงๆอยากจะ flicker ลูดแต่ว่าเหมือนตรงกลางมีครับ มีแก๊กผมว่าแก๊กน่าจะล่อนะแล้วก็บิลโล่รอล้วงอยู่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแอลขวานะฮะดึงจังหวะนี้โดนกูอ้าวก็ขอบคุณที่ดึงกันแล้วกันนะ flicker มาเตะกลับหลังไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนยัดมาหรือเปล่าเพื่อนตามมาครับจังหวะนี้ทีเวิร์กดีจัดจ้าแล้วผมไหลต่อไปที่บอนนี่ครับแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วขอไหลเข้าไปอ้อน มี flicker กำลังจะไปอ้อนไวรัสซะหน่อยนะครับ ไม่อยากเล่นกับบิลโลตีจบเลยนะ เล่นเฮ้ยเพื่อนไหวปะเนี่ย ไม่ใช่อ่านมาอีกทีบิลโลไหลโอ้โหนากอสว้าแบบเท่ๆครับขี่มอไซค์ซะด้วย และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับยีนาตรุษจีน auto archon นะครับผมบอกเลยว่าสีโคตรสวยนะเป็นสีแบบมรกตมรกตอมฟ้าหน่อยๆนะฮะและที่สำคัญคือราคาย่อมเยาคุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้นะฮะก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับตรุษจีนปีนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะครับ